สวัสดีครับ ผมนาย SUPHAWAT BOONRUEN นะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์สามสาม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องมือคำสั่ง BIOSNOOP นะครับ เป็นที่อยู่ในระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ซึ่งคำสั่ง BIOSNOOP นะครับ จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือของอ่า บี ซี ซี หรือว่า บี พี เอฟ Compiler Collection ครับ และ BIOSNOOP ครับจะใช้สำหรับสำรวจหรือว่าตรวจสอบค่า ไอ โอ นะครับ ไอ โอ ก็คือค่า Input Output ของระบบที่เกิดขึ้นใน BIOS ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเรียนวิชานี้นะครับ ก็คือค่า ไอ โอ เนี่ยเราสามารถนำมาวิเคราะห์ประสิทธิภาพของข้อมูล ใช้ในการตรวจสอบข้อผิดพลาดของข้อมูลได้ ใช้ในการทดสอบและพัฒนา และสุดท้ายนะครับคือใช้ในการตรวจสอบและระบุแหล่งที่มาของ ไอ โอ ครับ เนื่องจากการใช้คำสั่ง BIOSNOOP เนี่ยเราสามารถเราจะได้รับค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า time ค่า T ค่า sector ค่า byte ต่างๆนะครับทำให้เรารู้ว่าใน BIOS เนี่ยเกิดการส่งข้อมูลอะไรบ้างทำให้เราสามารถนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ในใช้ในวิธีการต่างๆได้ครับ นี่จะเป็นนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างในการทำงานนะครับ เป็นโค้ด demo ที่ผมทำไว้นะครับ โดยผมจะใช้ Ubuntu อันเก่านะครับ ก็ใช้ โอ เอส สี่ อันเดิมครับ รหัสผ่านก็เหมือนเดิม ขั้นตอนแรกที่ทำก็เหมือนกับครั้งก่อนครับ ก็คือการพิมพ์ sudo apt get update ครับ จากนั้นก็ใส่รหัส โอ เอส สี่ ครับ เมื่อทำงานทำการอัปเดตเสร็จนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง sudo apt get update เอ้ยไม่ใช่ get install ครับ แล้วก็ตามด้วย bsc อันทำการเป็นการ install บี ซี ซี ลงไปครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ แต่แล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการอลองใช้คำสั่งคำ BIOSNOOP หลังจากเราลองรันนะครับ มันก็จะมีค่าต่างๆขึ้นมา มีค่า time ค่า com ค่า พี ไอ ดี ค่า disk ค่า t ค่า sector ค่า byte ค่า latency ครับ แล้วผมจะ capture หน้านี้นะครับไปไว้อีกหน้าหนึ่งแล้วอธิบายนะครับ แต่ก่อนจะอธิบายนะครับ ก็คือหลังก่อนถัดจากคำสั่งนี้นะครับ เราจะมีฟังฟังก์ชันเสริมครับ ก็คือถ้าเราเติมขีด h ลงไปทีหลังนะครับ เราจะสามารถเอ่อขีด q ครับมันจะโชว์ค่า อ่า QUE ครับ ที่เป็นหน่วยคล้ายๆค่า latency ครับ แต่จะเป็นค่า อ่า ค่าล่าช้าของการจัดลำดับคิวครับ แต่ผมไม่ได้เอาใส่มาในนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผลลัพธ์ของเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราลองใช้คำสั่ง BIOSNOOP ครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะมีค่าทั้งหมดหลายค่าเลย โดยอย่างแรกจะเป็นค่า time ครับ time เนี่ยมันจะหมายถึงเวลาในการเข้าถึง ไอ โอ ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีหน่วยเป็นวินาทีครับ ก็คือเป็น S ต่อมาจะเป็นค่า com นะครับ ค่า com หมายถึงชื่อของโปรแกรมหรือคำสั่งที่เราเข้าถึง ไอ โอ ครับ ก็คือ BIOSNOOP ที่พิมพ์ไป โดยเราจะมีค่า พี ไอ ดี พี ไอ ดี หมายถึงค่า process ไอ ดี ครับ ของกระบวนการที่ทำหน้าที่เข้าถึง ไอ โอ ก็จะเป็นนี้ หนึ่งหกศูนย์ สองเก้าแปด นี่ครับ ต่อจะเป็นค่า disk ค่า disk หมายถึงรหัส อ่ารหัสของ drive หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ไอ โอ นะครับ ต่อมาจะเป็น T T หมายถึงเป็นประเภทครับ ก็คือ R จะเป็นค่า read ส่วน W จะเป็นค่า write ครับ จะได้เป็น sector sector จะหมายถึง อ่า เลขหน้าของแผ่น sector ครับ คือเลขหน้าของแผ่นที่เกี่ยวข้องกับ ไอ โอ ครับ ต่อมาจะเป็นค่า byte ค่า byte ก็หมายถึงจำนวน byte ข้อมูลที่ถูกอ่านหรือว่าถูกเขียนครับ จะมีค่า สี่พันเก้าสิบหก แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นี้ครับ ส่วนต่อมาครับอย่างสุดท้ายคือค่า latency หรือว่าค่าความล่าช้าของ ไอ โอ นะครับ จะมีหน่วยเป็น เอ็ม เอส ครับ หรือมิลลิวินาทีครับนะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ